โอเคครับก็สวัสดีแฟนๆ Black Clover ที่ผ่านทางมาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเนื้อหาในมังงะของ Black Clover ตอนที่ สองร้อยหกสิบเก้า ผมขอตั้งชื่อตอนนี้ว่าแอสตาปะทะลีเบศึกของผู้ไร้พลังเวท ความเดิมตอนที่แล้วในตอนที่ สองร้อยหกสิบแปด เราได้รู้จักประวัติความเป็นมาของปีศาจของแอสตาซึ่งนั่นก็คือลีเบครับลีเบนั้นโกรธแค้นพวกปีศาจมากเพราะตั้งแต่เกิดมาก็ถูกรังแกและก็ทารุณอยู่ตลอดเพราะตัวเองเป็นปีศาจชั้นต่ำนอกจากนี้ครับปีศาจยังควบคุมร่างกายของลีเบและได้สังหารลิชิต้าครับผู้ที่เปรียบเสมือนกับแม่ของลีเบทำให้ลีเบโกรธแค้นพวกปีศาจเป็นอย่างมากและความแค้นที่เก็บสะสมมานานตอนนี้มันได้ระเบิดออกใส่แอสตาแล้วครับ ต่อมาเนื้อหาในตอนที่ สองร้อยหกสิบเก้า การต่อสู้ระหว่างแอสตากับลีเบก็ได้เริ่มต้นขึ้นแอสตานั้นสัมผัสได้ถึงจิตของลีเบจิตแห่งความโกรธความเกลียดและก็ความเศร้าครับและแอสตาก็ได้พูดขึ้นว่านายเองก็มีเหตุผลสินะงั้นเรามาสู้กันฉันจะเป็นคนรับความรู้สึกของนายไว้เองแล้วฉันจะเป็นผู้ชนะพอลีเบได้ยินแบบนั้นก็ตะโกนกลับไปว่าอย่ามาพูดบ้าๆนะคนแขนเดียวอย่างนายใช้พลังเวทไม่ได้มันจะไปชนะได้ยังไงและลีเบก็ได้ใช้ดาบมารโจมตีไปที่แอสตาแต่แอสตากลับหลบได้และต่อยสวนกลับมาที่ลีเบทันทีเลยครับทำให้ลีเบนั้นกระเด็นไปเลยแล้วแอสตาก็ตะโกนกลับไปว่าไม่ได้พูดบ้าๆซะหน่อยฉันจะชนะนายด้วยร่างกายนี้แหละ สิ่งที่แอสตาพูดออกมาก็ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ครับเพราะพลังของลีเบเองนั้นมันสามารถลบล้างเวทมนต์ได้แต่ตัวของแอสตาเองไม่มีพลังเวทและไม่สามารถใช้เวทได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการต่อสู้ครั้งนี้แอสตาไม่ได้เสียเปรียบเท่าไหร่ครับแต่ว่าการต่อสู้มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับลีเบได้ทำการเรียกดาบออกมาจากกิมมัวห้าแฉกตอนนี้ลีเบนั้นมีดาบทั้งหมดสามเล่มพร้อมโจมตีใส่แอสตาดาบเล่มสุดท้ายกำลังจะพุ่งไปหาลีเบครับแต่แอสตานั้นไม่ยอมอยู่แล้วดาบเล่มนี้เป็นดาบของยามิแอสตาได้ทำการจับดาบของยามิก่อนที่มันจะเป็นของลีเบพอลีเบเห็นแบบนั้นก็ตะโกนออกไปว่าถ้าไม่มีพลังของฉันมันก็เป็นได้เพียงแค่เศษเหล็กหนักๆเท่านั้นแหละจากนั้นลีเบก็ได้ใช้ดาบทั้งสามเล่มพุ่งโจมตีใส่แอสตาแอสตาทำได้เพียงป้องกันการโจมตีแต่ในจังหวะที่แอสตาป้องกันอยู่ลีเบก็ได้ตะโกนออกไปว่าถึงแกจะมีศักยภาพร่างกายที่แข็งแกร่งแค่ไหนแต่แกก็ไม่มีทางชนะได้หรอก จากนั้นลีเบก็ได้คิดในใจครับนึกถึงช่วงเวลาที่อยู่ในกิมมัวห้าแฉกในกิมมัวห้าแฉกนั้นมันไม่มีอะไรเลยทุกอย่างโดยรอบมันว่างเปล่าไปหมดลีเบที่อยู่ในกิมมัวห้าแฉกได้แต่สาปแช่งเหล่าปีศาจมาตลอดครับและพอเวลาผ่านไปสิ่งที่ลีเบผู้ที่ไร้พลังเวทค้นพบก็คือเวทมนต์แอนตี้ที่ใช้หักล้างเวทมนต์ทุกอย่างครับหลังจากได้พลังมาแล้วลีเบกลับไม่สามารถออกไปจากกิมมัวห้าแฉกได้แต่ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นมันเป็นช่วงเวลาเดียวกับแอสตาที่ไปเข้าร่วมพิธีรับมอบกิมมัว นั่นเป็นเหตุผลที่ว่ากิมมูห้าแฉกไปปรากฏอยู่ตรงหน้าของแอสตาครับเพราะลีเบเองก็รู้ตัวครับตัวเองที่ไม่มีพลังเวทวิธีเดียวที่จะออกไปยังโลกของมนุษย์ได้ก็ต้องพึ่งพาแอสตาครับมนุษย์ที่ไร้พลังเวทคนนี้และลีเบก็ยังพูดอีกว่าต่อให้ต้องแย่งร่างของแอสตามาลีเบก็ต้องทำครับเพราะลีเบนั้นโกรธแค้นพวกปีศาจเป็นอย่างมากและก็ตะโกนออกมาว่าจะต้องฆ่าปีศาจให้ได้ความมุ่งมั่นนี้มันจะไม่มีทางพ่ายแพ้ลีเบได้ใช้ดาบทั้งสามเล่มพุ่งโจมตีใส่แอสตาอีกหนึ่งครั้งครับแต่การโจมตีครั้งนี้แอสตากลับหลบได้หมดเลยครับและได้ทำการโจมตีสวนกลับไปที่ลีเบแอสตานั้นถึงจะเป็นมนุษย์ที่ไร้พลังเวทแต่แอสตานั้นมีร่างกายที่โคตรจะแข็งแรงและแข็งแกร่งครับเพราะผ่านการฝึกฝนมาตลอดและนอกจากนี้แอสตาเองก็มีประสบการณ์ในการสู้กับนักดาบเวทมานักต่อนักแล้วครับและด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมามากมายครับทำให้แอสตานั้นสามารถโจมตีใส่ลีเบโดนได้ครับแอสตาได้ใช้ดาบฟันไปที่ร่างของลีเบ จากนั้นแอสตาก็ได้พูดออกไปว่าคนที่นายกำลังสู้อยู่ด้วยไม่ใช่คนธรรมดาที่ใช้เวทมนต์ไม่ได้แต่เป็นคนที่ใช้เวทมนต์ไม่ได้ซึ่งผ่านการต่อสู้กับคนเก่งๆมามากมายและแอสตาก็ได้ใช้ดาบฟันไปที่ร่างกายของลีเบอีกหนึ่งครั้งครับการโจมตีครั้งนี้ของแอสตาทำเอาลีเบตกใจไปเลยครับเรียกได้ว่าติด stun ไปเลยจากนั้นแอสตาก็โจมตีไปอีกหนึ่งครั้งพร้อมกับตะโกนออกไปว่าฉันจะชนะการโจมตีครั้งนี้โดนไปที่ลีเบเต็มๆเลยครับทำเอาลีเบหน้าหงายไปเลยแล้วก็จบไปครับสำหรับตอนที่ สองร้อยหกสิบเก้า โอเคครับหลังจากนี้เรามาพูดคุยกันเล็กน้อยเกี่ยวกับเนื้อหาในตอนที่ สองร้อยหกสิบเก้า แล้วกันนะครับเนื้อหาในตอนนี้ต้องบอกว่าเป็น skill พระเอกล้วนๆถ้าไม่ใช่พระเอกไม่มีทางทำอย่างนี้ได้ครับพลังเวทไม่มีแขนเหลือข้างเดียวถ้าเป็นคนอื่นไม่มีทางที่จะสามารถสู้กับลีเบได้ขนาดนี้แต่คนเขียนเขาก็ให้เหตุผลมาดีนะครับเพราะว่าลีเบนั้นพลังของมันมีผลกับผู้ใช้พลังเวทก็จริงแต่มันไม่มีผลกับแอสตาครับเพราะแอสตามันใช้เวทมนต์ไม่ได้อยู่แล้วเหตุผลนี้ฟังขึ้นครับนอกจากนี้ครับประสบการณ์การต่อสู้ต่างๆของแอสตามันทำให้สามารถสู้กับลีเบได้ตรงส่วนนี้เราก็สามารถยอมรับได้ครับผมเชื่อว่าหลายคนก็คงพอจะเดาได้อยู่แล้วนะครับเนื้อหาจากตอนที่ผ่านๆมาไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดครับแอสตายังไงก็ต้องสยบลีเบได้อยู่แล้วเพราะทั้งสองคนต้องร่วมมือกันครับเพราะทั้งสองนั้นต่างมีเป้าหมายที่คล้ายกันแอสตาก็ต้องการไปช่วยหัวหน้าส่วนลีเบก็ต้องการล้างแค้นให้กับลิชิต้าครับนี่ยังไม่รวมนะครับถ้าแอสตารู้ว่าลิชิต้าเป็นแม่มันจะทำให้แอสตานั้นโกรธแค้นพวกปีศาจไปด้วยครับและเป้าหมายของทั้งสองคนมันก็จะเหมือนกันพอดีอีกไม่นานเราก็คงได้เห็นร่างของแอสตาที่ใช้พลังของลีเบแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ผมหวังว่ามันจะไม่เหมือนกับจิ้งจอกเก้าหางกับนารูโตะนะไอที่นารูโตะมันใส่ชุดมาสคอตหวังว่าเขาจะไม่เล่นมุกอย่างนั้นนะครับ โอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในตอนที่ สองร้อยหกสิบเก้า ตอนนี้เนื้อหามันไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรเยอะแยะครับส่วนมากก็เป็นการต่อสู้ของลีเบและก็แอสตาแต่ผมรับประกันได้เลยว่าเนื้อหาหลังจากนี้มันต้องมันแน่ๆครับเพราะหลังจากนี้มันจะเข้าสู่เนื้อหาหลักแล้วยิ่งเป็นช่วงที่บุกไปโจมตีศัตรูนะครับช่วงนั้นมันจะมันมากสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ